เหี้ย มึงทำงานเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่คุยแล้วเล่นมา
เอาไปซื้อผักบุ้งผักเนี่ย โอ้ยไอ้หมดอ่านไม่เหี้ย
ไอ้ไทยเริ่มเสียงดังแล้วไอ้ไทยเอาไปแพ็คไอ้ไทยมึงนี่ไปเลยแพ็ค
เฮ้ยไม่เอาเลย
มาถึงคู่ที่ 4ครับ แดงดำคลองบางทวนครับสีดำจุดขาว น้องซันโว ผู้สินฝั่งนี้เฉลิมพันธ์ยางรังสีครับฝั่งโน้นสหราชเจริญศรีครับผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันชมรมฟุตบอลหนองปลิงครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกรายทุกรายการครับสจพองสจโอและก็อีกหลายท่านนะ รายชื่ออยู่ที่ป้ายครับ
อัพกลางเดียว อัพเสียงยาว
น้องซันโวสุเมธสุวรรณหมายเลข 11เล่นกีฬาเยาวชน กีฬาแห่งชาติเล่นมาแล้วครับ แล้วก็ไทยมินิสเตอร์คัพระดับภาคหลายสมัยนะครับกับทีมเทศบาลหนองปลิง หลายท่านนะครับเนี่ยนักบอลเขตหนองปลิง เอานพพรอ่อนตา เปิดมาให้กับปฏิภาณรักพ่วงบอล ออกเส้นหลังไปครับ ทีมคลองบางทวน นพพรเข้ามา บอลมาถึง คลองบางทวนครับคุณอานนท์ เดี๋ยวตัดได้ครับตรงนี้ เป็นศึกคลองบางทวนยิงมาติดบล็อกกองหลังหมายเลข 9
เกียร์ซ้าย
เป็นเพชร อาจจะเขียนนามสกุลมา ถึงเวลาแรกครับคู่ที่ 4นพพรอ่อนตา นพพรนี่ก็ไประดับภาคนพพรอ่อนตาเนี่ยบอล11 คนกับเทศบาลหนองปลิง มา10 กว่าปีที่แล้วนักบอลหลายท่านเนี่ยโห ประสบการณ์เยอะหลายทีมนะครับ จะย้อนกลับมา โดนกองหลัง สกัดออกมาได้ครับอนุวัฒน์บัลลังก์หน้า บอลทุ่มของทางฝั่งทีม น้องซันโว อนุวัฒน์พุ่งไปหน่อยนึง ปฏิภาณเข้าไม่ทันครับ สิทธิ์ของฝั่งนี้ได้ครับ อภิเทพอุบลอ่อน วันนี้มีคู่พิเศษนะครับมีตัวอดีต ระดับบอลถ้วย ระดับสโมสร นพรเกี่ยวไม่อยู่ครับตรงนี้ ล็อกเข้าซ้ายยิงแม่บทไปนิดครับ ตรงนี้หมายเลข97ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ครับ97มีแต่96ทีมไหนที่ยังไม่ส่งรายชื่อเขียนให้ครบคนนะครับ นฤพลสมทอง ส่งเข้ามานฤพล ส่งมาให้อธิเทพอุบลอ่อน เอาลูกนี้ปั๊มไข่ได้อยู่ครับแม่ นฤพลสมทอง อธิเทพอุบลอ่อน เอาโดนกระชากไปแม่ตรงนี้ สกัดพัดผู้เล่นของฝั่งทีม คลองบางทวนออกไปครับสุเมธแก้วสุวรรณทีมหนีออกมาให้ หมายเลข 10ครับอธิเทพอุบลอ่อนออกขวามาให้กับ หมายเลข8ฝั่งนี้ครับอนุวัฒน์คำเนตร นพรอ่อนตาออกขวามาให้สุเมธสุวรรณ สุเมธเปิดไป ตามนะโอ้โหเต็มข้อนะครับนฤพลสมทองสุเมธจ่าย ไปถูกที่ถูกเวลาเป็นโอกาสทองนฤพลสมทองไม่พลาดครับหมายเลข5ขึ้นนำมาเลยครับทางฝั่งทีมน้องซันโว 1-0 การบ้านข้อแรกมาแล้วครับทางฝั่งทีมคลองบางทวน ปฏิภาณลักพวกยิงไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม คลองบางทวน อภิสิทธิ์ศรีพมาผู้สาวตัวเปิดออกมา นฤพลเปิดมาให้ปฏิภาณยกมา สุเมธเกี่ยวลงมาได้ไหมลูกนี้ พลิกมาทางแคบได้ครับลูกนี้จ่ายย้อนมานฤพลสมทอง อ้าวกลายเป็นจ่ายผิดคนผิดข้าง แต่ยังบล็อกไม่ได้ครับนพรอ่อนตาที่มา ปฏิภาณตามมา ของหลังอนุวัฒน์บัลลังก์หน้าโอ้โหหลุดแหมนี่ ปฏิภาณยิงไปทีไม่เข้ากรอบครับ อภิสิทธิ์ ศรีพรหมมาเปิดออกกับผู้สาประตู โดนสกัด ในช่วงก็ทางฝั่งทีมคลองบางทวน หมายเลข14ขวัญชัยแดงใส ออกขวาไปแม่ตรงนี้ สับขาหลอกมา ยังคงบอลเกี่ยวมาได้ครับตรงนี้ โอ้เข้าหน้าต่าง สาวตัวของ ฝั่งนี้ครับ หมายเลข8อนุวัฒน์คำเนตร อนุวัฒน์คำเนตรทุ่มเข้าไป อนุวัฒน์วนอ่อนมาให้สุเมธสุวรรณจ่ายใช้ก้อยเต็ดครับลูกนี้ โดดดักไว้ได้ครับ คมเพชรโดนตัดได้ครับนฤพลมาให้ปฏิภาณรักพวกโอ้โห ไม่ได้ครับสะดุดนิดนึง มาสุเมธสุวรรณมาให้ ไม่ผ่านครับ บอลทุ่มของทางฝั่งทีมน้องซันโว อนุวัฒน์คำเนตรให้ปฏิภาณรักพวก ปฏิภาณขึ้นมา โดนกองหลังของคลองบางทวนสกัดออกมาได้ครับ เป็นทุ่มอีกครั้งทางฝั่ง น้องซันโวมาให้สุเมธสุวรรณ สุเมธ เปิดโอ้โหนี่ใครได้ ไม่ได้ครับโอ้โหณัฐพลยิงโอ้ไม่ได้ครับนี่ โดนตัดได้ที่ณัฐพล เพนลาย อาจจะเทพวนอ่อนเปิดไกลมาแหมตรงนี้ อย่าง1-0อยู่ครับสีดำ น้องซันโวเกาะสะบ้านำอยู่ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ลองบางทวนเกาะสะบ้า บ้านพี่เมืองน้อง สุเมธเข้าแหมนี่หมายเลข97 97นี้ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้
ถ้าจ่ายอย่างนี้จ่ายไปหน้าดีกว่า
คู่ต่อไปก็จะเป็น ศรีโยธินพบครอบครัวสุขสันต์ นครฮอนด้า ผู้สาประตู ภาคภูมิพิกุลทอง ภาคภูมิ จ่ายเปิดมาเต็มครับตรงนี้ โอ้จิ้มหนีมาตรงนี้ ปล่อยออกครับตรงนี้ บอลเริ่มเล่นจากฝั่งประตูของ ในแดนของทีม น้องซันโว ภาคภูมิพิกุลทองเปิดนพลถมทองเปลี่ยนออกขวามา โอ้บอลลง เก็บมาได้ครับพลิกไปสวยครับ สุเทพอุบลอ่อนให้นพพรอ่อนตาสาดยาวมาถึงมือ ผู้สาประตู ปล่อยออกครับตรงนี้ พิสิทธิ์ศรีพรหมาผู้สาประตูเปิดไกลมา บอลมาถึง ภาคภูมิพิกุลทอง นพพลตัวโคกลางให้นพพรอ่อนตาถึงก่อน นพพรมาให้ ปฏิภาณรักพ่วงแตะมา หาที่อนุวัฒน์ ขึ้นหลังมา ภาคภูมิพิกุลทองเปิดยาวมาตรงนี้ นฤพลถมทอง ออกไปก่อนครับตรงนี้ผู้ที่เส้นทางฝั่งทีมคลองบางทวนได้ทุ่มครับ คลองบางทวนทุ่มมา ทุ่มไม่ข้ามกิติศักดิ์ ฟาวเปลี่ยนข้างทุ่ม นฤพลถมทอง
ขนาดนั้นที่หมาย
นฤพลทุ่มให้นพพรอ่อนตา นพพรมา ให้บัณฑิต อภิเทพอุบลอ่อนครับ ปฏิภาณแตะมา ท้าหมดเลยโอ้ยเกี่ยวเสาแรกไปนิดเดียวเกือบไปเหมือนกัน อ้าวเข้าไหม เลออ้าวมองไม่รู้ อ้าวเข้าประตูเป็นประตูครับ เบอร์อะไรเบอร์อะไรยิงเมื่อกี้เบอร์อะไร
จ้า จ้า จ้า
19 19ป่ะ
จ่าจะหลับด้วยล่ะ
9
ใช่ เบอร์ 9ยิงไม่ใช่เหรอ เบอร์ 9ลงเมื่อกี้
19 19 8แล้ว
แปดยิงยัดไปเลย
อ๋ออนุวัฒน์คำเน่ครับ เป็น2-0ไม่รู้เบอร์อะไรครับได้ยินเขาคุยกันผมก็เอาตามนั้น หมายเลข8หรือว่า19ไป โอ้โหนี่นะทุกคน ปฏิภาณรักพ่วงไป ดูไม่ทันครับ2-0งานหนัก2เท่าของคลองบางทวนครับ นพรเลี้ยงหนีอ้าวลูกนี้เลี้ยง เอาว่าประตูเขามาบล็อกไว้ได้ครับโอ้โหเกือบโอ้โหภาคภูมิพิกุลทอง อนุวัฒน์คำเนี่ย
เอาแล้ว
เกมมาได้ทันครับ ให้มาที่หมายเลข9ครับณัฐนันท์ทวงทองดีมาให้กับปฏิภาณยกมา ในทุ่มครับทางฝั่งทีมน้องซันโว ปฏิภาณรักพ่วง ณัฐนนท์ทวงทองดี แต่ฟรีคิกครับสุเมธสุวรรณจากพิทนและหนีขึ้นไปเองครับ สุเมธสุวรรณ ยิงเลยครับแม่ติดกำแพง ของฝั่งทีมคลองบางทวนครับในช่วงครับทางฝั่งทีมน้องซันโว อนุวัฒน์กับเนตรให้สุเมธสุเมธบางพลิกหนีมา โยกเข้ากลาง ไหลไปสั้นไม่ลูกนี้โดนดักไม่ได้นพพร นพพรอ่อนตาเลี้ยงเลาะออกข้างมา ตวัดเปิดเข้าในไป อนุวัฒน์คำเนตรเปลี่ยนทางซ้าย ครับและผู้ตัดสินเฉลิมพันธ์ยานรังสีมาลวินโบราการกันครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าเสื้อสีดำครับน้องซันโวนำอยู่2-0นพพรลูกเมื่อกี้ใครยิงลูกที่สองใครเบอร์อะไร เบอร์อะไรยกมือเลย เบอร์อะไร เบอร์ 9เหรอ10หมายเลข10อาทิเทพอุบลอ่อนครับ ลูกที่สอง ลูกแรกนฤพลทองทองหมายเลข5 2-0ก็คู่เดี๋ยวชมครึ่งหลังต่อครับ